เราจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน เป็นกฎหมายสูงสุดตามระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราจะไม่มีการโค่นล้มรัฐธรรมนูญหรือก่อการรัฐประหารอีก เพราะเป็นเรื่องน่ารังเกียจ มีการบังคับใช้กฎหมายที่ชัดเจนและเป็นธรรม ใครหน้าไหนที่ล้มรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนต้องได้รับโทษอย่างเหมาะสมถูกตราหน้าเป็นอาชญากรของชาติ
ท่านลงมติโดยการ เขียนคำถามที่ท่านไม่เห็นด้วยเหรอครับ หรือว่าท่านลงมติกับญัตติที่ท่านมองว่าขัดกับรัฐธรรมนูญเหรอครับ ดังนั้นครับท่านประธานผมทิ้งท้ายจริงๆว่าวันนี้เนี่ยผมคิดว่า ผมเคารพความเห็นที่แตกต่างหลากหลายผมเข้าใจว่าแต่ละพรรคการเมืองสมาชิกแต่ละท่านก็มีชุดความเห็นที่แตกต่างกันออกไปไม่จำเป็นต้องเหมือนกับความคิดเห็นของพรรคก้าวไกล วันนี้ผมไม่ได้ขอให้ท่านเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลนะครับ ผมขอให้ท่านเห็นด้วยกับตัวท่านเองในอดีตเมื่อ356วันที่แล้วเท่านั้นครับและเดินหน้าสนับสนุนญัตตินี้เพื่อจัดทำประชามติและนับหนึ่งสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ